สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตสวนข้าวโพด ข้างบ้านกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าตรู่ค่ะ ซึ่งเป็นเวลารดน้ำข้าวโพดเช้าเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาเช้าค่ะรดน้ำข้าวโพดช่วงเช้านะคะ บรรยากาศพื้นเมืองอีสานนะคะ อากาศเย็นสบายยามเช้าค่ะ บรรยากาศสวยงามนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลยค่ะ ตรงนี้เป็นสวนหลังบ้านนะคะเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ที่เห็นนี่ก็คือต้นน้อยหนานะคะที่ พรวนดินนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ เราก็ทำการ พรวนดินนะคะใส่ฝุ่นแล้วก็ใส่ปุ๋ยรดน้ำ เพื่อที่จะให้ใบน้อยหนา ออกยอดใหม่นะคะหรือว่าติดยอดใหม่นั่นเองค่ะ ข้างหลังนี้ก็จะมีต้นกล้วยนะคะ มีต้นมะม่วง มีฝรั่ง กิมจูนะคะ นี่ก็มีต้นน้อยหนาค่ะ อันนี้มะม่วงเล็กนะคะ อันนี้มีดอกจานด้วยนะคะต้นดอกจานปลูกไว้ดูสวยงามนะคะ ที่เห็นหลังบ้านนี่ก็คือบ่อเลี้ยงปลา เลี้ยงปลานิล ปลาสร้อยนะคะแล้วก็ปลาจาระเม็ดด้วยนะคะ ที่เห็นเป็นโรงเรือนนั่นก็คือโรงเรือนปลูกผักนะคะ มี เลี้ยงไก่ด้วยนะคะแล้วก็ ที่เห็นนั่นก็คือเป็น คอกวัวนะคะแล้วก็เป็นพืชผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ ตรงนี้เป็น เศรษฐกิจพอเพียง บริเวณหลังบ้านนะคะ วันนี้อากาศเย็นสบายนะคะ มีลมเล็กน้อยค่ะ บรรยากาศสดชื่นแจ่มใส เหมาะสำหรับทำสวนเวลาเช้านะคะ ที่เห็นนี้ก็คือเป็นสวนข้างบ้านบ้านญาตินะคะ เขาปลูกข้าวโพดค่ะ ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเหมือนกันนะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ แล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัวทุกชนิดด้วยนะคะ ที่เห็นนี้ก็เด็กวัวกำลังออกจากคอกนะคะ ตอนเช้าค่ะ อันนี้เขาใช้สปริงเกอร์ในการรดน้ำข้าวโพดนะคะ เดี๋ยวดิฉันก็จะมาอัปเดตพืชผักสวนครัว เศรษฐกิจพอเพียง ข้างหลังบ้านให้ทุกท่านได้ดูบ่อยๆนะคะ เป็นระยะระยะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบาย